อย่าลืมกดใจ กดติดตาม และกระดิ่ง ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวลักกี้ใหม่ที่เพิ่งมานะคะ นี่ อันนี้เลยนะคะ วิธีเข้าเออจะหลายคนถามมาว่าถ้าเข้าลักกี้เข้ายังไงนะคะอันดับแรกนะคะ พอเราเข้ามาในหน้าหลักนะคะ หน้า home ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ จะมีคำว่า Lucky Box ตรงนี้ กดเข้าไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีอันนี้เลยนะ แล้วเวลากดสุ่ม อ้าว จะกดสุ่มยังไงล่ะ ก็กดคำว่าบวกตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำ quest นะคะ เพื่อจะได้การ์ดฟรีนะคะ ก็แต่ก็เก็บกันไปเรื่อยๆนะคะ มันมีสามสิบวันนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆได้เลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยนะ เอาก็หลายๆคนไปลองทำกันได้นะคะ จะได้แบบว่ามีคอลเลกชันใหม่สะสมกันไปเรื่อยๆนะคะ ได้ชุดแล้วนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ นี่มีของทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ บ๊ายบายค่ะ